เกาะเลยนะตะลีเกาะเลยนะ
โอ้ย มาก่อน
โอ้ย
ง่ายหัว
โอ้ย
เคยได้ที่หนึ่งแล้วเนาะตอนตอนที่ไปร้านก๋วยเตี๋ยวเนาะมันแล่นมันรถใหญ่เลย เคยแล่นที่หนึ่งไปร้านก๋วยเตี๋ยว
อ๋อ
รถใหญ่ รถ
ไปเลย
ตามดากมามันแล่นเลยมันยานรถใหญ่
อันแรก
ไปหัว
ไป
เฮ้ย
โอ้มะช้างงาไปด้วยกันแล้วมะช้างงา
เฮ้ย เฮ้ย
ช้างงาไปแล้ว
ไป เราจะไป
ไปสู้รบ
เราจะไปตามช้างหลุดนะครับผม
ไม่มาทางไง
ลอยลอย ลอย ไปตามช้างหลุด อาพาดบอสดิแม่
อาอา
อาอาเต้ยุ่นน่ะนะ อยู่ตรงนู้นครับช้างหลุดครับตะวันโคตรงานนะพี่น้อง ซอยนี้ซอยนี้เขามา เขาก็เลยเอากล้วยมาหนึ่งอันครับ วิ่งเข้าป่ามาสั้น เราคุณคิดว่าเราจะจับได้ไหมหัว
ต้องไปเรื่อยผมพ่อ
ตัวว่าแอร์รถทั้งนี่นักจักตัน
บอกไงรถถังตัวนี้
ลักกี้ลักกี้
ลักกี้ ลักซี่ตันอะไรอู้
ไอ้พูดทั้งสูงทั้งไงพี่น้อง ลักกี้ ลุง สร้างเจ้านักเท่าไหร่ดิ ชื่อตันเท่าไหร่
งานหกแล้ว
ชื่อตันหกโอ้พี่น้อง
ลักกี้
แม่นนี่ละ มาแล้วครับผมมาแล้วครับผมมาแล้วครับผม มาแล้วครับผมมาแล้วครับผม วิ่งเข้าป่าวะสั้น
อันนี้ไปตามได้เป็นเล่นทางไหน ที่ต่อยแล้ว
เฮ้ยให้ต่อยดังเบิง ไปทางไหนครับ
โอ้โหมาแล้วมาแล้วโอ้
โอ้ หัวว่าถึงมาซอยอู้ไปไหนวะ
มีหมูอยู่เอาหมูมาทำ
อ๋อลุงมันไปซอยจับพอดี
หลังยี่สิบ
นี่เอาแกวนหัว
เอาหมามาหลายเดี๋ยวหมาหมาใกล้เนาะ
ไปผูกก่อนไปผูกก่อน
เอาเจ้าอมก็ไม่ว่ะเจ้าอมก็ไม่ว่ะ
อัดเจ้าย่างฟังคุณ
เอาเอาเอา
ทำเลยทำเลย
อือ งามมันยาวแต่วะ
เอาเอาให้
อู้หัวงามงามขึ้นใหญ่เลยวะ มาซอยจับไปเลยพี่น้องเอากล้วยมาให้
ขอบคุณครับก่อนครับรอครับครับรอก่อนครับ
เกาะเลยนะตะลีเกาะเลยนะ
โอ้ย มาก่อน
โอ้ย
อู้ ง่ายหัว
โอ้ย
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 ไหนโซ่ยาว ต้องขี่กลับเลยเด้อ
จัดไปเดี๋ยวขี่ให้
เนาะ
ไปอาลาด
ฮัลโหล
ใส่โซ่ไหมเลย
สองขาวิ่งตามไม่ทัน
บอลนี่ก็ได้หน่อยๆมัน อ้าวว่าตอนเฮียนแล้ว โอ้
มาพอมูเขาเลนกันเลยมาเป็น
โอ้ได้เลยซอยจับตัวนี้ได้นี่ ตื่นรถทั่วป่ะครับ
คือรถทั่ว
อ๋อ
ง่ายหัวมันใหญ่กว่าบัวบานอีกบ่ ใหญ่กว่าอีก
หลังหน้านะ
เออ
มัดเลย
มาถึงไหน
ห้าปี แม่นบ่ห้าปีแม่นบ่ครับเนี่ยตะวัน
ห้าปีที่เขาหกปีนี่ครับหก
โอ้
ครับหกปีเดือนไหน
งานมันใหญ่กว่าสั่งแปดปีเก้าปีนี่
อาโก้มามัดเนี่ยมันมาหอด
จับสั่งไว้
เออ
พาดโถ ง่ายไหม
แท้นี่ของแท้
เราไปน้ำปลานี่แหละ เราไปน้ำปลา
นี่ลัดไปสวนอาอูดทะลุไปนี่
มันให้จับง่ายป่ะครับนี่
มันเขาไปเสี่ยงในปลามันเช่ายานแล้วมัน
ออกมาบ่
นอนลง นอนลง
เอา
ขาย่างใส่โซ่ขาก่อน
เอา
นี่ติดต่อตัวนั้นเอา
ตัวอยู่ขันเข้ามาบ่ล่ะ
นี่นะจะยุ่งไป
ตัวอยู่น้อยอยู่ไหน
โอ้เอาเอาเอานี่ครับ
มามา
อันนี้นี่
มา
โอ้จังว่าผมเห็นได้จัง เอาได้บ่ละ ทางนี้ พูดเอาตัวอยู่นั่นน้ำขามัน
มามามา
โอ้ แต่สิอันโอ้ โอ้ออกดูเลย
ง่ายไหม
ใครตัวนี้เฮาฮะ
ตัวอยู่เล่า
เฮ้ยใคร
ตัวอยู่เล่า
เอาโยกกันยังหน่อยเออเมาหัวแล้ว
เล่นหอดได้ล่ะ
ในป่าเลยละ
นี่แลนเขามาบ่ดี บ่ได้ไปได้ดอก
นั่นนั่นนั่นใช่เอา
ตัวอยู่หน่อยบ่ ใครจะได้สั่งก็ได้ปลูก
เอาเอาตัวนี้ล็อกก่อนเหรอ
โอ้ง่ายเลยไง ตัวอยู่หน่อยบ่ตัวนั้น
น้อย
ง่ายไงดีลูก
คือพอมันเลย
สร้างหาปีง่าสร้างผมแปดปีมันยังใหญ่สมีเลย
อาเทพนี่จะให้หรอก
เอา
เออ
ล็อกขาไว้ก่อนจะเอาเปลี่ยนตัวอยู่ถอยถอย
ใส่ก่อนนะอย่าท่านถอดนะ
มาจับจับคือพอ คือว่าทับกัน
ขนาดว่าตัดไปเลยเนาะหันเนาะตัด
การอะไรมันโตใหญ่มันเข้าไปได้
แสดงว่าตัวนี้นี่ ง่ายดี แต่เขาว่าเขาว่าลูกอ่ะอันนี้นี่ง่ายใหญ่คือตัวมันบ่
ถ้าอยู่บ่เบียร์
อันอันนี้ลูกเบียร์อ่ะอ่ะทอดเพชรกับลูกเบียร์บ่แต่บ่ใหญ่สำนีเนาะ
เคยได้ที่หนึ่งแล้วเนาะตอนตอนที่ไปร้านก๋วยเตี๋ยวเนาะมันแล่นมันรถใหญ่น่ะ เคยแล่นเที่ยนึงไปร้านก๋วยเตี๋ยว
เออ อ๋อ
รถใหญ่ รถใหญ่ขี่ตามดากมามันแล่นเลยมันยานรถใหญ่
ไปเลย
คันแรกคันแรกไปแล้วมันยังหันไปมองว่าคันสอง
เอา
อ่า
มาเรียบร้อยเลย
เออ
อยากรถใหญ่
อ่ะรถใหญ่อ่ะรถ
นี่นี่นี่ของแท้นี่
รถรถพ่วงน่ะแพ้แห่งยานแห้ง
อะต้องคำนี่
แกไปเลยเนาะ
หน่วยไหนจะสร้างยังมาต่อสัญญาได้ซื้อบ่
ฮะ โหนะ
โอ้ยมันหนักไม่พอ
โอ้ยบาปมันไหม
เออมันหนักเลย
แนวโคตร
แม่เนาะมันมีมูยางแล้วแป้ดอกเอาขึ้นคอแล้ว
อ่า
เราไม่ได้
มันนี่ก็
นี่ละมันรถเราง่ายสิละ
เอามีมะที่แล้วก็โยนลงก็ได้ตัว
บ่ได้อันนี้บ่ได้ย่างอาทิตย์หนึ่งมั้งปลูกหญ้าบ่ได้ย่างอาทิตย์หนึ่งนี่ล่ะ
เออ กันได้ง่ายเรื่อยไม่ปัญหาหรอก
เออมันยาวนำ
ปลูกหญ้าเนาะ
โอ้บ่อยากบอกเรื่องเรื่องกุญญามันเหาะเหาะไปน้ำเบิดกูไม่อยากจะบอกเลย
โอ้ยสร้างตื่น ตัวใหญ่ตัวน้อยตื่นหมด
ตายจ้อย
โอ้ไม่อยากบอกเลยดีบ่ได้
ปลูกปลูกปลูกแรกก็ตาย
นี่หญ้า ปลูกหญ้าน้ำท่วมหญ้า
โอ้
ใส่สั้นๆเอาใส่สั้นๆเอามันตกไงอย่าไปโยนยาว้
จักเฮ็ดจังได๋บ่ฮู้ที่บอกเลยไปเห็นหน้าเราไหลมันอู ย
ฝนตกก็ตาย
ของก็ย่ออยู่แม่อันลำมันแม่
เออทำนั่นแหละ
งอมันติดเนาะฝนมาแห้งพุ่นเว้ย
ดึงขึ้นมาอีก
ของคอยมันลอยไปกระหน่ำไปเลย
บ่อยากบอกเลยเฒ่าแก่
คอยว่างไว้เมื่อวาน
ไม่บ่ยากครับแต่ปลูกหญ้ายากแห้งที่ผมผมเมื่อยใจเลย
โอ้
ขี่มาสุพรรณเลยไม่ได้ไปได้บัด
ลงทุนหลาย
เลยไปไก่บ่เลยไปทางไหนล่ะ
เอาป้าดิดู
กับป้านี่ดิ
ไปที่ไหนมันแต่มันบ่นอน
นอนลง นอนลง นอนนอนลง
ยูดาขึ้นก็ได้ตัว
นอนลง
อยู่ดาวขึ้นรถเนี่ยขึ้นเนี่ยอยู่ดาวรถแล้วนอน
นอนลง นอนลงเลยนอนลง ครับนอนลง
เออมันเชื่อแล้วแหละมัน
นอนลง
อะไรเองเองขี่ช้างขิ้งไปจับเลยบ่
ครับ นอนลง นอนลง
มันบ่เชื่อมันบ่นอน
นอนลง
เออ
เอาขึ้นเลย
นอนลง
สุดยอดเลยว่ะหัวเบิ้งนี่ขี่แล้วไปนู่นเลยนี่ สุดยอดเลยว่ะ
ต้องมาโก้เลย
ได้ อามะหน่อยได้วิชาอย่างดีแล้ว
อืม
ขี่อะไรไปน้อง
เอาอย่าเผาอย่าเผาเฮ็ดอย่างนั้น
เอา
สร้างมันบ่ทัน
แก้แก้ขาก็ได้
แกขาก่อนพี่บีแกขาก่อน
แกะแกะกกหลักเลย แกะขาก็ได้ยัง
เออสร้างสร้าง
แกะขานี่แกะก็อยู่ขานี่
สร้าง ทองคำพี่น้อง
ปาดแน่นอนว่าสร้างเขาหน่อย
หน่อยเลยบ้านเลย
ใช่
ใจเนาะสร้าง
มันเหม็น
หน่อยแล้ว
เขาบ่หน่อยก็ยัง
หน่อยแล้ว แต่ว่าเราเราผู้คนสามารถเอามาได้สร้างมาได้
สร้างเฮาบ่ย่อยนี่มักจะพองซื่อๆ
ที่ได้จับได้ แม่น
สร้างข้ามบอยอยว่าเจ้าของ
หน่อยเราเจ้าของจับได้ไปได้
ครับอย่าอย่าอย่าไปเกรงมันแห้งเด้อนายบ่ต้องไปเกรงมันดอกป้าป้าอ่ะตั้งเดินก่อน
เห็นนี่แหละเห็นตัวเดียวนี่แหละ
ไปไปกลับบ้าน
ตั้งยางก่อน ตั้งยางก่อนลูก
เออ
ตั้งยางก่อน
ง่ายไหม สุดยอด
งงไงครับเนี่ย
ทั้งใหญ่ทั้งยาวพี่น้อง
ล้างมาแน่นี่ช่องนี้ออกช่องนี้นี่ อยู่หลังสิ
พอพ่นให้พ่นเขาไปดูพ่นไปดู
มีแต่คนจอนงาพี่น้อง
หาเลยเลย ไม่แรงเสียไปบ่ได้เลย
<laughs> ขาลอย โอ้กินคือหอมดีแท้ เออกินมา ทองคำหนักประมาณสี่ตัน ฮอด สี่ตัน
สั่งมาแล้วสามตันหก
เอามันนี้ขึ้นไหนเอามานำเป็นหมู่บ่
เอาพวกมาตัวแม่มาต่อซื้อ
โอ้สามตันหกเองเลยลุง แต่ก็ว่าไปละ สากอ้วนแห้งมาดิสามตันหก
ตอนมันย่อยสามตันเก้าแปดสิบ
โอ้
มีรถมากเกือบสี่ร้อย
โอ้ โอ้ดูเขาดึงหูมาอะหัวเขาดึงหูสีหัว
โอ้ย
บ่ร้ายไปได้ครับ หัวของเราแปดตันเก้า
แปดตันเก้า
เท่านี้ก็ตกมันแห้งแล้ว
มาสั่งน้ำหนักไม่ได้
ฮะ
มาสั่ง
แล้วเว้ยเลยครับดิว่ามีคนดอก อู้เรียอะไรจับกันอยู่
แล้วเราจับจนลูกพี่เสือกระโดดกระโดดขึ้นตัวขึ้นได้ แล้วจับจนได้มา โอ้ย
หัวไอ้หัวรัดนานเนาะอันนี้โดนขึ้นเลยนะ
องค์บากเลยบอก
บริวารลำบาก ลำบาก
สรุปได้ไม่ได้
ได้
ได้แล้วกลับกลับบ้านเลยประมาณเลยวะ
เสือเสือพาผู้สาวมาหาควานไกลบ่อาย
อู้เรียอะไรจับกันอยู่
แล้วเราจับจนลูกพี่เสือกระโดดกระโดดขึ้นตัวขึ้นได้ แล้วจับจนได้มา โอ้ย
หัวไอ้หัวรัดนานเนาะอันนี้โดนขึ้นเลยนะ
องค์บากเลยบอก
บริวารลำบาก ลำบาก
สรุปได้ไม่ได้
ได้
ได้แล้วกลับกลับบ้านเลยประมาณเลยวะ
เสือเสือพาผู้สาวมาหาควานไกลบ่อาย